ตอนนี้นะคะตุ๊กตาพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะพวงทองค่ะอยู่ที่ตำบลพวงทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะคะวันนี้จะพามาพบกับพี่ราเชนค่ะเพราะว่าพี่ราเชนเนี่ยเขาเป็นคนที่เลี้ยงแพะเหล่านี้และเขาก็มีความเชี่ยวชาญมากเลยนะคะมีรางวัลการันตีมากมายพูดแบบนี้แล้วหลายคนก็คงบอกว่าอยากจะรู้เรื่องราวแล้วมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยดีกว่าจะพาไปหาพี่ราเชนตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่กับพี่ราเชนนะคะซึ่งเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรนะคะผู้เลี้ยงแพะและแกะพวงทองค่ะสวัสดีค่ะพี่ราเชน
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตสวัสดีแบบนี้
ครับ
อันนี้เป็นลูก
ลูกแพะลูกแพะครับ
แพะเพิ่งคลอดคุณผู้ชมน่ารักมากแอบอุ้มไว้นะคะ
ครับ
ถามพี่ก่อนว่าเป็นมายังไงทำไมพี่ถึงได้มาจับอาชีพเลี้ยงแพะและแกะใน เขตสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมอะค่ะ
ก็สมัยก่อนก็เลี้ยงไก่อยู่มันเจ๊งไก่
อ๋อ เลี้ยงไก่มาก่อนค่ะ
ครับไก่เป็นโรคก็ตายหมดแล้วก็ หันมาเลี้ยงแพะเลี้ยงแพะได้ประมาณ2-3 ปี ทางสปก.เขาก็เห็นดีด้วยเขาก็มา
อืม
เขาบอกว่ามีเงินกู้ให้ รายละที่แรกกู้รายละ20,000
ค่ะ
ครับผมก็ตามลูกกลุ่มว่าใครอยากจะเลี้ยงแพะก็ที่แรกผมเลี้ยงก่อน
อ่า
2 ตัวแล้วก็
ตอนนั้นเริ่มแค่สองตัวเองค่ะ
ครับ พอมันออกลูกดีก็ตามลูกกลุ่มมาตามลูกกลุ่มมาก็มาเลี้ยงแพะกัน
อืม
ลูกกลุ่มก็สนใจว่าแพะตอนก่อนโล62 บาท
โอ้
ก็ขึ้นมาเรื่อยโลละ100 โลละ100 ครับ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ
โล80โลละ100ก็ขึ้นมาโล150ตอนนี้โล150 บาทครับ
ค่ะ อืมกลุ่มนี้จัดตั้งมานานแค่ไหนแล้ว
ก็ตอนนี้ประมาณ8 ปีได้ฮะ
8 ปีแล้วแล้วตอนนี้นะคะมีหน่วยงานไหนที่เข้ามาให้การสนับสนุนบ้างคะคุณลุงคะ
ครับ ก็มีทางเกษตรมาจดทะเบียนสาหกิจ
อื
ครับแล้วก็มีทางสปก.สปก.นี่สนับสนุนมาตั้งแต่ต้น
ม เห็นบอกว่าในส่วนของการแปรรูปเนี่ยก็จะมีในส่วนของ
สบู่นมแพะ
อะไรบ้างสบู่นมแพะ
มีขี้แพะ
มีขี้แพะด้วย
ครับขายได้กระสอบละ40 บาท
เป็นปุ๋ยใช่ไหมคะ
ครับเป็นปุ๋ยใส่ยางพารา
อ๋อเหรอดีจังเลยแล้วก็ยังมีอีกอันนึงก็คือแพ็คกับอัดกระป๋องใช่ไหมคะ
ครับ ครับแพะอัดกระป๋อง
อืมพูดแบบนี้คุณผู้ชมค่ะตุ๊กตาว่าไปดูกันค่ะคุณผู้ชมไป
สบู่นมแพะ
ไปลูก นี่ที่อยู่ในมือตุ๊กตานี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นสบู่นะคะเป็นสบู่น้ำนมแพะบำรุงผิวพรรณอันนี้บำรุงช่วยอะไรอะคะสบู่
ครับ ช่วยให้หน้าขาว
หน้าขาว
ครับใช้สิว
สิวหน้าขาวใส
และฝ้า คือใส่มะขามขมิ้น แล้วก็นมแพะ
หอมมากคุณผู้ชมจะมีกลิ่นหอมด้วย
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเราก็ส่งไปขายด้วยก้อนหนึ่งนี้เท่าไหร่อะคะ
ครับครับ ก้อนหนึ่งก็35 บาท
35 บาทไม่แพงคุณผู้ชมเห็นบอกว่าในส่วนนี้นี่มีการทำแพ็คกระป๋องด้วยก็คืออยู่ในมือพี่อันนี้จะเป็นแพะ
ครับ ครับครับ เป็นแกง
เป็นแกง
ครับ
แล้วก็มีกระป๋องใหญ่อันนี้ก็จะเป็นแพะตุ๋นยาจีน
กระป๋องใหญ่คือแพะตุ๋นยาจีนอันนี้ครับ
อัน นี้ราคาประมาณเท่าไหร่อะคะที่ขายอยู่
อันนี้ 80 กว่าบาท
ก็ไม่ถึง100แล้วก็อันนี้ก็
ครับ อันนี้ก็100 กว่าบาท
100 กว่าบาทคุณผู้ชมกรรมวิธีการทำเนี่ยก็น่าจะยุ่งยากพอสมควรเนาะ
ครับ ครับ
และอันนี้นี่ส่งขายที่ไหนอะคะ
ก็ว่าจะส่งตามห้างตาม
ห้างสรรพสินค้าทั่วไป
ครับผม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะว่ามีอย.นะผ่านอย.ก็คือองค์การอาหารและยาแล้วเพราะฉะนั้นนี่ก็ปลอดภัยแล้วก็มีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะคะอิสลามทานได้ส่วนที่สำคัญที่สุดตรงนี้เลยเนี่ยที่ทำให้เรามีผลิตภัณฑ์แล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะตรงนี้เนี่ย
ครับ ทานได้หมด ครับ ครับ
ต้องขอบคุณใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ก็ต้องขอบคุณสปก.ที่สนับสนุนตั้งแต่ต้นมา
ค่ะ
ครับ ก็สปก.สนับสนุนมาแต่สมัยนู้นเขาให้สตังค์มาผมไม่อยากได้สตังค์อยากได้เป็นพันแพะอยากให้สนุนเยอะๆครับอยากจะให้เป็นพันแพะให้กับลูกกลุ่มสักคนละ10คนละ5แม่ไม่ต้องมาเยอะ
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่อยากเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
ถ้าเราได้ครับเป็นแม่พันธุ์ถ้าได้แม่พันธุ์มาอย่างนี้นะเกษตรกรเพราะเกษตรกรเป็นหนี้อยู่ถ้าเอามาตรงนี้มันได้ปลดหนี้ได้นะครับถ้าได้ตรงนี้ก็อยากขอบคุณสปก.มากๆครับ
เป็นแม่พันธุ์ ถามพี่ราเชนก่อนว่าคุณผู้ชมดูอยู่ใครอาจจะสนใจอยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องของตัวสบู่หรือว่าตัวเนี้ยผลิตภัณฑ์วันเนี้ย ใครที่อยากจะมาเห็นบอกว่าที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย
ครับครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เขาเกิดเขาอยากจะมาเรียนรู้ตรงนี้สอนให้ฟรีไหมคะ
ฟรีครับยินดีต้อนรับ
แล้ว ก็สมมติใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่กลุ่มนะคะทางกลุ่มก็ยินดีค่ะ
ครับ
แต่ก่อนนี้ที่ว่าเรายังไม่ได้ตั้งกลุ่มกันก็พอมีรายได้นิดหน่อย ตอนนี้มารวมกลุ่มกันก็พอมีรายได้ต่อคนนึงก็เฉลี่ยแต่ 3,000 กว่าบาทต่อคน แล้วเดี๋ยวนี้พลามามีผลิตภัณฑ์กระป๋องนี่ก็พอมีรายได้เพิ่มก็ประมาณ10,000 กว่าบาท ก็พออยู่ได้ในกลุ่ม ก็มีความภาคภูมิใจดีใจค่ะที่ว่าทางสปก.มาสนับสนุนฉันก็มีรายได้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณมากค่ะ
กลุ่มที่เรากำลังทำงานกันอยู่ก็คือกลุ่มผู้เลี้ยงและพัฒนาแพะแกะภาคตะวันออก ในกลุ่มภาคตะวันออกนี้เราจะมีกลุ่มของเกษตรกรที่มารวมกันเพื่อทำงานเกี่ยวกับเรื่องของแพะแกะด้วยกันหลายกลุ่ม กลุ่มพวงทองก็เป็นกลุ่มหนึ่งซึ่งทางบางราเชนก็เป็นคณะกรรมการอยู่ในกลุ่มภาคตะวันออก เป็นกลุ่มที่ เราได้มุ่งมั่นพัฒนาแพะแกะเพื่อสร้างศักยภาพ และเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับเกษตรกรในการเพิ่มมูลค่าสินทรัพย์ ปัจจุบันนี้พวกเราพร้อมแล้วนะครับที่จะ มุ่งมั่นพัฒนาและ สามารถทำให้การเลี้ยงแพะแกะ เป็นอาชีพที่ยั่งยืน
จริงๆแล้วตรงนี้เป็นกลุ่มที่ดูแล้วเข้มแข็งและณวันนี้ก็มีนะครับบุคคลต่างๆเข้ามาศึกษาดูงานกันเป็นจำนวนมากในอนาคตจริงๆแล้วทางองค์การบริหารส่วนตำบลพวงทองเนี่ยอยากสนับสนุนให้ตรงนี้นะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเชิงเกษตรนะครับนะเพราะจริงๆในพวงทองนอกจากว่ามีแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แล้วเรายังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็คือที่นี่ที่จะสามารถมาดูเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะได้อยากให้ทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับเราสามารถเข้ามาศึกษาหาความรู้นะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามาดูเพราะจริงๆแล้วที่นี่มีของดีอีกมากมายนะครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะคุณผู้ชมขานั้นคือการรู้จักคิดรู้จักทำค่ะแล้วก็การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้แหละค่ะจะทำให้คนในชุมชนของเราเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะประกอบอาชีพแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะเหมือนกับวิสาหกิจชุมชนนะคะกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะและแกะพวงทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีทุกวันนี้พวกเขาก็ประสบความสำเร็จมากๆเลยล่ะค่ะ